สวัสดีค่ะ ครูเอนะคะ ทวีวรรณ กมลบุตรค่ะ เรียนจบ MCC ของสถาบัน Coach-Napoleon Hill แล้วนะคะ เป็นหลักสูตรที่เอรู้สึกเลยว่าช่วยในการใช้ชีวิตของเอมากๆ และเอยังสามารถใช้ทักษะที่เอได้นะคะ จากการเรียนรู้ในหลักสูตร MCC ที่นี่เอามาใช้ในการทำ Session Coaching กับผู้บริหารได้ดีมากๆ เมื่อก่อนนี้อาจจะโค้ชด้วยจังหวะที่เร็ว หลังจากที่เอได้เรียน MCC เอรู้สึกว่าเอได้เปิดพื้นที่เปิด space ให้กับ Client ได้มากขึ้น เอสัมผัสได้ว่า skill นี้ค่ะ มันทำให้เอรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เราเห็นในตัว Client และเราเห็นถึงตัวเราที่เราน้อมตัวลงไปเรียนรู้กับ Client คุณครูพี่เปิ้ลเป็นทั้งครู เป็นทั้งโค้ช เป็นทั้ง mentor เป็นพี่เลี้ยง ทำให้เออยู่ในกระบวนการของ MCC เติบโตได้อย่างงดงาม skill นี้เนี่ยมันทำให้เอเรารู้สึกว่าเราถ่อมตัวกับโลกใบนี้ได้มากขึ้น เอ respect ประสบการณ์ของตัวเอง และเอก็ respect ประสบการณ์ของ client นอกจากนี้เองใช้กับครอบครัวนะคะใช้กับลูก ใช้กับคุณยาย หลักสูตรนี้เป็นประโยชน์มากๆนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนค่ะกับโค้ชหลายๆท่านที่ต้องการจะเติบโตนะคะในอาชีพโค้ช สถาบัน Coach-Napoleon Hill เป็นสถาบันหนึ่งที่เอวางใจแล้วก็มั่นใจว่าจะทำให้เราเป็นโค้ชที่คุณภาพ และเรารู้สึกเลยว่าเราได้ทำประโยชน์ เรามีคุณค่ามากพอที่ใช้ชีวิตในโลกใบนี้ค่ะ